สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับในไลฟ์สดในเช้าวันนี้ เข้ารายการช้าไปประมาณเกือบเกือบสิบห้านาที ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเพิ่งทานอาหารเช้าเสร็จ นี่ผม ทำไลฟ์ออกทำไลฟ์มาจาก มาลดีฟนะครับรีสอร์ทมาลดีฟที่ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี มาถึงเมื่อวานนี้ ประมาณบ่ายสองโมง แล้วก็เข้าที่พักดูบรรยากาศอะไรสดชื่นสวยงาม เป็น เอ่อเป็น รีสอร์ทที่อยู่ริมทะเลเลยนะครับอยู่ริมทะเลเลย เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ภาพทะเลที่ อยู่ติดกับรีสอร์ทอยู่ห้องห้องพักของผมเลยนะครับ อ่าโอเคนะ นิดหน่อย นะครับ เนี่ยครับเป็นทะเลที่ ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับ เป็น บรรยากาศของ ทะเลที่สวยงามน้ำใสนะน้ำสะอาดสวยงามเล่นได้เลย แล้วหาดนี่ก็หาดเป็นหาดที่ลาดยาว น้ำไม่ลึกวิ่งเอ่อออกไปในทะเล หนึ่งร้อยเมตรน้ำยังแค่เอวเอง นะฮะ แล้วข้างนอกนู้นทะเลนู้นอ่ะเขาก็จะเห็นปักธงไว้ ปักธงไว้ว่าถ้าใคร เขาไม่ให้ออกไปกันนอกแนวธงนี้นะเพราะเป็นจะเป็นน้ำลึกไง งั้นจากจากชายหาดถึงธงน่ะ ผมว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักสองร้อยเมตร เล่นน้ำสบายนะครับน้ำสะอาดไม่มีแมงกะพรุนไม่มีอะไร ไม่มีขยะไม่มีเศษขวดพลาสติกอะไรต่างๆลอยน้ำมาหรือบนชายหาดไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย น่าเล่นมาก ใครสนใจมาเที่ยวชายหาดช่วงนี้ทะเลช่วงนี้นะครับก็แนะนำมาเลยครับมาที่จันทบุรีที่ที่มาลดีฟที่ อะไรนะแม่ เขาเรียกแหลมอะไรนะอ่าวคุ้งกระเบนเหรอ
เออใช่
เอออ่าวคุ้งกระเบนเนาะอำเภอท่าใหม่นะฮะ อ่าครับวันนี้ผมก็มาคุยกับท่านผู้ชม ที่มาลดีฟนี่นะครับเดี๋ยวได้คุยเสร็จแล้วผมก็จะไปเที่ยวต่อ ตั้งใจว่าวันนี้ผมจะไป ขับรถเรื่อยๆไปชมสวน ชมสวนสองข้างทางของจันทบุรี ไปเที่ยวน่าจะวิ่งถึงตราดนะ ไปที่ตราด จังหวัดตราดก็จะไปดูแหลมงอบไปดู สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติต่างๆซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเจอจะเจอกับอะไรบ้างนะก็ไปตามเรื่องตามราวแหละนะครับแล้วก็เย็นๆก็กลับมาพักที่นี่อีกทีอีกคืนหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไลฟ์กันก็อยากจะฝาก ข้อมูลดีๆเอาไว้สำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวาน อย่าลืมนะครับผมบอกเสมอว่าเบาหวานความดันไขมันคือโรคเดียวกัน นะครับดังนั้นเบาหวานความดันไขมันถ้าใครกินยาสามอย่างก็คือกินยาลดไขมันกินยาลด ความดันกินยาลดน้ำตาล ผมกำลังจะบอกว่าให้เลิกเถอะ นะครับเลิกเถอะ ไม่ว่าท่านจะเป็นเยอะขนาดไหนก็สุดแท้แต่ ให้เลิกนะครับ ให้เลิกกินยาเพราะว่ายาที่เรากินมันหลอกเรา <laughs> มันไม่ได้ทำให้โรคหายไปอ่ะแต่มันทำให้ ดูดีนะมันทำให้ดูดีแต่โรคยังอยู่ สภาพของพยาธิสภาพของโรคยังอยู่ และมันก็พร้อมที่จะ ขยับตัวให้โรคนั้นมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยด้วยซ้ำไป สังเกตไหมว่าคนคนที่กินยาเบาหวานมา สักปีสองปีนะแต่ไม่มีความรู้เรื่องคุมอาหาร ไม่คุมไม่คุมอาหารด้วยแล้วก็ขาดความรู้ด้วยนะ แล้วกินยาเบาหวานด้วยกินยาไขมันด้วยกินยาความดันด้วยสังเกตไหม ว่า น้ำตาลท่านก็จะเริ่มขยับสูงขึ้น ทั้งทั้งที่เขาอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าอย่ากินนู่นอย่ากินนี่นะแบบหยาบๆอ่ะ ไม่ได้ลงลึกไม่ได้ละเอียดอะไรท่านก็รู้แบบงูงูปลาปลากลับมาบ้านก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับความอร่อยซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่า นึกว่าโอเคแล้วดีแล้วพึ่งยาดีกว่าเพราะว่าไปหาผู้เชี่ยวชาญมาแล้วกินยาแล้วเราสบายใจ นึกว่ากินแล้วมันจะเป็นการรักษาเบาหวานนี่แหละครับตัวนี้สำคัญมาก การกินยา คิดว่าการกินยาเพื่อรักษาเบาหวานอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เรากำลังถูกฝรั่งมันหลอกนะเพราะว่า ยาเบาหวานเนี่ยเมื่อกินไปแล้วไม่ทำให้เบาหวานหายไปนะไม่ได้เลย มันเพียงแต่เข้าไปในการกดน้ำตาลในเลือด ให้มันลดลงแค่นี้เองนะครับกดน้ำตาลในเลือดให้ลดลงแต่ พยาธิสภาพของโรคเบาหวานยังอยู่ครบครับยังอยู่ครบ แล้วก็ไม่หนำซ้ำถ้าเวลาผ่านไปผ่านไปมันยิ่งนอกจากอยู่ครบแล้วมันจะยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วย ทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ท่านนึกดูสิ กินยามาปีสองปีแรกกินยาระดับหนึ่ง พอไปปีสามปีสี่ผู้เชี่ยวชาญเริ่มเพิ่มยาแล้ว ท่านเริ่มถูกดุแล้วเริ่มเริ่มถูกดุแล้วว่าไม่คุมอาหารไม่อย่างนั้นอย่างนี้เริ่มฟึดฟัดเข้าใส่แล้วนะ ท่านก็เกิดรู้สึกว่าความรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะกับบุคลากรเหล่านี้ แต่ก็เขาเพิ่มยามาแล้วก็กินยาเพิ่ม พอกินยาเพิ่มก็ปรากฏว่าน้ำตาลที่สูงขึ้นสูงขึ้นน่ะมันก็สต็อปอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็อยู่ในระดับที่สูงอยู่ซึ่งแสดงแสดงว่าเป็นเบาหวานเต็มขั้นอยู่นะ แต่ว่าระดับของน้ำตาลเริ่มสูงขึ้นเช่น สองสามปีแรกกินยาเบาหวานอยู่น้ำตาลอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กินยากินยากินยา พอสามปีผ่านไปถึงสี่ปีผ่านไปไปหาผู้เชี่ยวชาญ น้ำตาลเท่าเดิม ผู้เชี่ยวชาญเพิ่มยา กลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ อีกปีสองปีผ่านไปน้ำตาลเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ เพิ่มยาขึ้น งั้นยาที่ท่านต้องหิ้วกลับบ้าน ถุงจะใหญ่ขึ้น และอาจจะมีชนิดยามากขึ้น หลายคนเข้าใจว่านั่นแหละครับคือการรักษาเบาหวานแบบถูกต้องแล้ว หลายคนคิดว่ารักษาเบาหวานก็ต้องอย่างนี้แหละต้องกินยาต้องหาผู้เชี่ยวชาญต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไปนะครับ อาหารก็คุมตามตามความตามความเหมาะสม แต่ไม่หนำแต่หารู้ไหมว่าเวลาผ่านไปสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปี พยาธิสภาพของโรคขยับขึ้นรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น ทราบได้ไงว่ารุนแรงขึ้น ก็ตรงน้ำหนักตัวเริ่มท่านท่านลดไง เริ่มผอมลงนะแขนเริ่มลีบลง เริ่มเห็นไขมันชัดเจนนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเนื้อใต้ท้องแขนนี่ก็เรียกก็เรียกว่าเขี่ยแล้วมันก็สะบัดเด้งดึงดึงดึงเลยอ่ะเพราะว่ามันมีแต่ไขมัน มีแต่เซลลูไลท์แต่ว่ากล้ามเนื้อ ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป แขนขาลีบเล็กลง กล้ามเนื้อที่ก้นก็ค่อยๆหายไปหายไป แปดปีสิบปีผ่านไปท่านก็ผอมลง เมื่อเอารูปมาเทียบเมื่อสิบปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้คนละเรื่องเลย ท่านแทบไม่กล้าดูรูปของตัวเองแล้วเพราะว่ามัน มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วที่ดูสาวดูดูหล่อดูสวยนะครับเพราะว่า ร่างกายโทรมลงไป แต่เป็นไงการกินยาโอ้โหเพียบเลย ถุงเบ้อเริ่มเลยนะครับไปหาผู้เชี่ยวชาญทีก็แบกยามากินกันแบบแทบจะอิ่มเลยนะว่างั้นดีกว่า ผมถือว่ากระบวนการที่เป็นปรากฏการณ์แบบนี้ถือว่าท่านถูกหลอก เป็นกระบวนการที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เป็นการรักษาที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเพราะว่า ผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกท่านอยู่แล้วว่าถ้าคุณกินยาและคุณต้องกินยาตลอดชีวิต นั่นก็แสดงว่าท่านก็ต้องอุ้มเบาหวานเอาไว้กับคุณไปตลอดชีวิต แต่การที่คำว่าตลอดชีวิตเนี่ยท่านหารู้ไหมว่า เมื่อโรคมันกำเริบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มปรากฏ ความทุกข์ทรมานทางกายมากขึ้นเพราะว่าโรคแทรกซ้อนเริ่มเพิ่มขึ้น เคยได้ยินไหมครับเบาหวานลงตีนขออภัยที่พูดแบบนี้ ลงตีนเบาหวานขึ้นตาแล้วก็เบาหวานลงไต ก็คือได้สามโรคไง เบาหวานลงตีนหมายความว่าเมื่อน้ำตาลมันมากขึ้นมากขึ้น จนพลาสมาเราหรือน้ำเลือดเรามันมีน้ำตาลเต็มไปหมด คนพวกนี้เวลาปัสสาวะ อาจจะหกเรี่ยราดตามขอบของโถปัสสาวะมดขึ้นนะครับ แล้วเวลาเป็นแผลเล็กๆน้อยๆตามเท้าตาม ส้นเท้าตามฝ่าเท้าแผลจะเริ่มลุกลามใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะว่าแบคทีเรียข้างนอกมันเข้าไป ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังรักษาไม่ได้จนกระทั่งอาจต้องตัดนิ้วเท้าทิ้ง ตัดเท้าทิ้งถึงข้อเท้า อาจจะต้องตัดเท้าทิ้งอัดขาตัดขาทิ้งเหลือหัวเข่าเงี้ย เนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่ทางคนที่เขาผลิตยาเบาหวานเขาฝากไว้ให้ท่านเลย นี่คือของขวัญของเขาที่ท่านไปฝากให้ท่าน ท่านก็เป็นมากเข้ามากเข้าแล้วก็เกิดความทุกข์ทรมานเกิดความพิการมากขึ้น หรือเบาหวานขึ้นตาก็แน่นอนเป็นต้อกระจก การมองฝ้าฟางลงไปเพราะว่า ในของเหลวในตามันเกิดถูกรบกวนด้วยโมเลกุลของน้ำตาลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนมันเกิดความใสก็หายไป ไม่ได้เกิดความขุ่นมาแทนที่ในการที่เรียกเบาหวานขึ้นตา แต่น่ากลัวที่สุดคือเบาหวานลงไต ไตจะเริ่มเสื่อม เมื่อไตเริ่มเสื่อม การฟอกของเสียออกจากร่างกายออกทางเหงื่อออกทางปัสสาวะต่างๆเริ่ม บกพร่องลง เริ่มมีของเสียตกค้างอยู่ในร่างกายของเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น พอไตเสื่อมแล้วก็ถึงระดับไตวายต้นระยะต้น ไตวายระยะกลางแล้วก็ไตวาย ระยะสุดท้าย ก็จบลงในการฟอกไต ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสิ้นสุดชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานเรื้อรัง ก็คือเสียชีวิตด้วย โรคไตวายเรื้อรังก็คือไตหยุดทำงาน ร่างกายขับของเสียออกจากร่างกายไม่ได้ เป็นภาวะการเสียชีวิตที่มีความทุกข์ทรมานมากที่สุดกว่าทุกโรคที่เป็น คนเป็นมะเร็งเสียชีวิตด้วยมะเร็งยังไม่ทรมานเท่ากับเสียชีวิตเพราะไตวาย แต่ไตวาย มันเกิดจากอะไรอ่ะก็เกิดจากต้นสาเหตุของท่านเป็นเบาหวานมาก่อน ถูกหลอกมาตลอดเป็นสิบปีให้กินยากินยากินยาไอ้ผลข้างเคียงจากยานี่แหละครับมันก็ไปทำลายไต เกิดเบาหวานลงตีนเบาหวานขึ้นตาแล้วก็ลงไต นี่คือคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็เป็นเหยื่อของผู้ผลิตยา แล้วก็ถึงจุดที่อวสานของชีวิต นี่แหละครับก็คือส่วนที่ผมกำลังจะพูดว่าถ้าเผื่อใครเป็นโรคเหล่านี้ ขอความกรุณาหาความรู้นะครับช่วยตัวเองให้มาก พึ่งผู้เชี่ยวชาญให้น้อย นะครับพึ่งผู้เชี่ยวชาญให้น้อย แต่ว่าในวงการการแพทย์ต่างๆ ในส่วนอื่นยังสำคัญอยู่นะ เรายังต้องใช้บริการยังเชื่อมั่นอยู่เช่นพวก แพทย์ที่ทางด้านศัลยกรรม แพทย์ทางด้านโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับโรคประสาทเรื่องระบบประสาทเรื่องต่างๆอันนี้เข้ารักษาไปตามมาตรฐานของวิชาชีพที่ถูกต้องซึ่ง แพทย์ของเมืองไทยเก่งมาก แต่ในกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องเบาหวานความดันไขมันอันนี้ผมยังคลางแคลงใจอยู่เยอะว่าเข้ามาถูกทางหรือเปล่า ผมว่าไม่ถูก นะครับเพราะว่าเขาพาท่านไป อยู่ในเอาเข้าสู่ความล้มเหลวของการรักษานะครับ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาเตือนสติให้ท่านในวันนี้ว่าใครหรือมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่เป็นเบาหวานความดันไขมันอยู่ ให้เปลี่ยนแปลงการรักษา อย่าไปหลงเดินเข้าไปหาผู้เชี่ยวชาญทุกสองเดือนสามเดือนสี่เดือนหกเดือนอะไรก็ว่าไป ต่อไปนี้ไม่เอาดีกว่านะครับหันมาพึ่งตัวเองหันมาพึ่งข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับทางโภชนาการที่มันถูกต้อง เปลี่ยนอาหารควบคุมอาหารให้มันถูกต้อง โดยหลักคือสร้างสมดุลทางโภชนาการให้ได้ กินอาหารทุกอย่างเข้าไปเนี่ยให้เกิดความสมดุลทางโภชนาการเพื่อ ให้ร่างกายของเรามีสารอาหารเพียงพอครบถ้วน อย่างสมดุลก็คือไม่ให้บางอย่างมากเกินไปไม่ให้บางอย่างน้อยเกินไป ถ้าต้องการความสมดุลของโภชนาการจริงๆท่านก็พึ่งต้องพึ่งผมนะครับ นะครับพึ่งอาจารย์ณัฐวัฒน์ที่ศูนย์ซีเครตเพราะว่าผมสร้างแล้วก็ผลิตอาหารสมดุลในขั้นทานอยู่แล้วเป็นประจำทำมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ได้รับความนิยม ความชื่นชอบและประสบความสำเร็จอย่างงดงามสำหรับผู้ที่เปลี่ยนวิธีการ ต่อไปนี้ไม่ถูกเขาหลอกอีกแล้วนะครับเลิกกินยาเสียทีหันมากินอาหารของศูนย์ซีเกรนหันมาปฏิบัติตัวตาม ก็ปรากฏว่าเขากลับมาเป็นคนปกติ ไม่มีเบาหวาน กล้ามเนื้อขึ้น ชีวิตมีความสุข นั่นแหละครับคือทางเลือกที่ท่านสามารถเลือกได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครฟังอยู่แล้วก็มีญาติพี่น้องที่เป็นโรคนี้อยู่ พยายามชี้ชวนดึงออกมา ดึงออกมาจากวงจรอุบาทต่างๆเหล่านั้นนะครับจากการกินยาดึงออกมาอย่าให้เขาทำงานทำเรื่องนี้ต่อไป หันมาดูเรื่องของอาหารการกินมาดูเรื่องของการปฏิบัติที่ถูกต้อง และจะพบว่า ทางสว่างทางที่ ประสบความสำเร็จรออยู่นะครับรออยู่ นี่คือสิ่งที่ผมฝากไว้ดังนั้นสิ่งที่ฝากไว้สั้นๆก็คือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนะฮะที่เอาไว้ในการควบคุมน้ำตาล หนึ่งอาหารทดแทนที่เป็นอาหารธัญพืช ทุกวันนี้เรามีทั้งหมดหกสูตรด้วยกัน ท่านเลือกเอาเอาสูตรไหนก็ได้ที่ท่านพอใจนะครับ ชงกินให้ได้สองซองต่อวัน นะฮะชงกินให้ได้สองซองต่อวัน แล้วตอนนี้เรามีเรามีข้อแนะนำใหม่ด้วย อาจจะไม่ได้กินแทนอาหารได้ นะครับอาจจะไม่ได้กินแทนอาหารก็ได้แต่ให้กินสองซองต่อวันแล้วกินอาหารทั้งสามมื้อ เป็นปกติแต่ว่าต้องกินตามที่ผมควบคุมนะเช่นกินข้าวกล้องกินเห็ดเต้าหู้ผักปลาอะไรพวกนี้ โดยปรับปริมาณอาหารให้ให้พอเหมาะกับท่านเอง เช่นถ้าเรากินซีเกนโปรสองซองต่อวัน ถือรู้สึกว่าอิ่มแล้วถ้าอิ่มแล้วท่านก็ไปปรับอาหารเช้าให้น้อยลง อาหารเที่ยงให้น้อยลงอาหารเย็นกินนิดหน่อย เพื่อให้เกิดความพอดีพอดีของความรู้สึกว่าเราพอดีเราอิ่มพอดีเนี่ย ตลอดวันแต่ว่าต้องมีซีเกนโปรสองซองต่อวัน แล้วอาหารมื้อเช้าวันเย็นท่านปรับเองนะนี่คือ ข้อเสนอใหม่นะข้อเสนอใหม่เมื่อก่อนนี้ผมให้เอาซีเกนโปรชงแทนชงกินแทนอาหารใช่ไหมเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองอย่างอื่นยดหมดเมื่อก่อนเป็นแบบนั้น แต่เราพบว่า มีทางเลือกที่ให้ผู้บริโภคเข้าเกิดความสบายใจมากขึ้น เช่นบางคนก็อยากกินอาหารอื่นด้วยอย่างเงี้ยโอเคเราเปิดโอกาสให้กิน แต่ประเภทอาหารต้องกินตามกรอบที่เราวางแผนให้นะครับไม่ใช่ว่ากินน้ำตาลกินเกลือกินเครื่องปรุงกินของทอดอันนั้นไม่ได้นะครับ หรือระหว่างมื้อ ไปกินขนมไปกินเบเกอรี่ไปกินของขบเคี้ยวไปกินถั่วกินนู่นนี่นั่นไม่เอานะไม่เอา ผลไม้ที่กินได้ก็เป็นผลไม้ที่หวานน้อยๆแต่ถ้าเผื่อเราปรับใหม่โดยการเอาซีเกนโปรชงกินสองซองต่อวันซึ่งบางคนบางคนอาจจะไปกินเป็นเป็นอาหารระหว่างมื้อ เป็นเครื่องดื่มอาหารข้นที่เป็นของว่างก็ได้ก็ได้นะครับ แล้วถือว่าพอกินแล้วเออมันอิ่มนะ พอมันอิ่มปุ๊บพอถึงมื้ออาหารหลักต่อต่อมื้อต่อไปก็อาจจะกินนิดหน่อยพอเนี่ยก็ปรับแบบเนี้ย แต่ให้กินซีเกนโปรสองมื้อต่อวันกันแล้วกัน แล้วสำคัญมากๆเลยนะสำคัญมากๆคือตามด้วยแอมโน myzegrain วันละสี่เม็ด เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด ทานก่อนอาหารได้ทานหลังอาหารได้ทานระหว่างมื้ออาหารก็ได้ทานตอนท้องว่างก็ได้ ทานยังไงก็ได้นะครับ ยืนทานก็ได้นอนทานก็ได้เพราะว่ามันเป็นโปรตีนมันเป็นกรดอะมิโนไม่ใช่ยานะครับดังนั้นเรากินได้ ได้ทุกเวลาที่สะดวก ก็สรุปก็คือกินซีเกนโปรสองซองต่อวัน อะมิโน myzegrain สี่เม็ดต่อวันแค่นี้จบแล้วก็คุมอาหาร ที่ผมบอกให้อย่างที่ว่าเนี่ยให้ทานตามนี้ หนึ่งเดือนแรกอาจจะลำบากใจนิดนึงเพราะว่าท่านเคยกินอร่อยกินอิ่ม บางคนอาจกินล้นเกินมามากนะครับเปลี่ยนใหม่ต่อไปกินอาหารพอดีพอดี กินให้พอดีอิ่ม นะครับพอรู้สึกว่าเราหายอยากหิวแล้วโอเคอาจจะกินต่ออีกสักสองสามคำหยุดเลย หยุดเลยพอแล้ว เพราะอีกสองชั่วโมงต่อไปท่านอาจจะต้องชงซีเกนโปรก็ได้ มาทานต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นนี่คือความสะดวก ที่ท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ในการกินซีเกนโปรสองซองต่อวันกินยังไงก็ได้ กินแทนอาหารก็ได้กินเป็นอาหารระหว่างมื้อก็ได้กินก่อนนอนก็ได้ยังได้เลยนะครับ แล้วก็กินอะมิโนสี่เม็ด ต่อวัน หนึ่งเดือนแรกลำบากหน่อยอึดอัดหน่อย และโดยเฉพาะยิ่งคนที่เริ่มต้นโปรแกรมนี้ใหม่ๆต้องหยุดยาใช่ไหมเพราะว่าผมบอกให้หยุดยาเพราะว่าต่อไปนี้เราไม่อยากถูกหลอกอีกแล้ว เพราะยามันหลอกมาเป็นสิบปีแล้วต่อไปนี้เลิกถูกหลอกเสียทีก็คือหยุดไปเลยยา ดังนั้นพอหยุดยาใหม่ๆปุ๊บเนี่ยน้ำตาลจะขึ้น เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าเดิมทีเรากินยาอยู่ไง ยามันกดน้ำตาลไว้ไง พอพอเราหยุดกินยาปุ๊บ น้ำตาลเริ่มขึ้นนะครับแต่มันขึ้นประมาณหนึ่งนะขึ้นขึ้นประมาณหนึ่งไม่มีอาการ ไม่มีความผิดปกติอย่าตกใจบอกก่อนนี่เบื้องนี่บอกก่อนล่วงหน้าอย่าตกใจปล่อยขึ้นไปมันจะขึ้นเท่าไหร่ช่างหัวมัน แต่ไม่กินยา มันจะขึ้นอยู่ประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์แล้วระดับน้ำตาลจะเริ่มนิ่ง สมมุติคุณเป็นเบาหวานระดับสองร้อยน้ำตาล กินยาอยู่น้ำตาลสองร้อยพอคุณดึงยาออกปุ๊บน้ำตาลมันขึ้นปื๊ดไปเลยสองร้อยแปดสิบ ตกใจ ผมบอกว่าอย่าตกใจนี่คือเรื่องปกตินี่คือเป็นเรื่องของความจริงที่ถูกเปิดเผยไง เพราะเดิมทีจริงๆแล้วน้ำตาลคุณไม่สองร้อยเบาหวานคุณไม่สองร้อย เบาหวานของคุณจริงๆคือสองร้อยแปดสิบไง แต่ยามันหลอกคุณมันกดเอาไว้เหลือแค่สองร้อย คุณก็เลยดีใจว่าเออน้ำตาลสองร้อยแต่จริงๆไม่ใช่น้ำตาลคุณสองร้อยแปดสิบ ความจริงถูกเปิดเผยต่างหากนะครับแต่ไม่ถูกหลอกเอ้ยแต่แต่ไม่ใช่เป็นความความจริง เพราะนั่นแหละคือท่านถูกหลอกมานะครับดังนั้นหยุดตรงนี้เลยแล้วก็ ปล่อยขึ้นไป สองร้อยแปดสิบก็สองร้อยแปดสิบ สามร้อยก็สามร้อย การันตีว่าอาการผิดปกติของเราไม่ปรากฏ อันตรายไม่มี สบายๆทำใจให้สบายๆนั่งดูมันขึ้นไปนะครับนั่งดูมันขึ้นไป สักสองสัปดาห์ท่านจะเห็นว่าน้ำตาลมันเริ่มนิ่ง สมมติว่าเดิมทีสองร้อยพอหยุดยาปุ๊บมันขึ้นปึ๊ดสามร้อย พอสามสี่วันผ่านไปหลังจากการงดยาปุ๊บน้ำตาลขึ้นสามร้อย ก็นั่งดูมันสามร้อยก็สามร้อยฉันสบายดีไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่พอกินไปได้สักสามสัปดาห์สองสัปดาห์ปุ๊บตามแผนผมนะ คุณจะเห็นน้ำตาลเริ่มนิ่ง นิ่งที่สามร้อยสมมตินะนิ่งที่สามร้อย เริ่มสบายใจแล้วใช่ไหมเพราะมันไม่ขึ้นอีกแล้วนั่นแหละครับ คือความจริงเริ่มปรากฏ เริ่มเป็นความจริงปรากฏว่าต่อไปนี้ท่านสามารถควบคุมน้ำตาลได้เองโดยตัวคุณเอง ไม่ต้องให้ยาคุม ยามาคุมมันหลอกเรา <laughs> พอเราผ่านไปสักเดือนหนึ่ง เริ่มสบายตัว เริ่มหลับสบายเริ่มสบายตัว เริ่มมีการขับถ่ายเข้าที่เข้าทางมากขึ้น นะครับ แล้วน้ำตาลก็จะเริ่มมีแนวโน้มลดลง จากสามร้อยที่ผมสมมติเมื่อกี้นี้มันจะกลายเป็นสองร้อย แปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะหนึ่งเดือนผ่านไป พอเดือนที่สองเข้ามา ก็ปรากฏว่าอาการหลับชัดเจนหลับสบายขึ้น กล้ามเนื้อเริ่มเพิ่มขึ้นเลย นี่คือสิ่งที่ดีมากสำหรับการกินอะมิโนนะครับเพราะว่า กล้ามเนื้อสามารถเพิ่มขึ้นได้ทั้งๆที่น้ำตาลสะสมยังสูงเกินหกอยู่ ตอนนี้ เราทำได้แล้ว ไม่ต้องรอต่ำกว่าหกแล้วถึงจะมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไม่ต้องนะต่อไปนี้นะครับต่อไปนี้ท่านใช้แอมโน myzegrain ไปเลย ผ่านไปหนึ่งเดือนแรกปรากฏว่า ถ้าน้ำตาลสะสมท่านยังยังยังสิบอยู่นะ ยังสูงมากอยู่แต่ โทษทีครับกล้ามเนื้อมาแล้วครับเริ่มเพิ่มขึ้นเริ่มเนื้อเริ่มแข็งขึ้น ท่านก็จะเริ่มมีกำลังวังชามากขึ้นคล่องตัวมากขึ้น กล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่ น้ำตาลที่สูงอยู่จะลดลงเร็วเท่านั้น เพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นแหล่งสร้างพลังงานใช่ไหม พลังงานเกิดขึ้นจากการเผาผลาญไอ้กล้ามเนื้อคือเผาผลาญอะไรก็เผาผลาญน้ำตาลไง ร่างกายก็จะดึงเอาน้ำตาลที่มันเกินอยู่อะที่เป็นสามร้อยอะดึงกลับมา เข้าสู่ เซลล์กล้ามเนื้อเผาผลาญเป็นพลังงานให้ท่านไง ท่านก็จะรู้สึกสบายตัวหลับดีขึ้นเพราะว่า พลังงานมันเริ่มโฟลว์ดีขึ้น นะครับ แต่ต้องอยู่ภายใต้การคุมอาหารเข้มงวดตามแผนผมเพื่ออะไรเพื่อจะไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณมากขึ้นกว่านี้ เราพยายามชะลอให้น้ำตาลในเลือดของคุณคงที่แค่นี้ แต่มีแนวโน้มลดลงโดยการที่เพิ่มกล้ามเนื้อเพื่อดึงเอาน้ำตาลส่วนเกินกลับมาเป็นพลังงาน ทำแบบนี้แหละครับ สองเดือนผ่านไปน้ำตาลในเลือดที่สูงสามร้อยมันก็จะลงมาเหลือประมาณสักสองร้อย เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สะเด็ดน้ำเบ็ดเสร็จจริงๆที่สามารถควบคุมให้น้ำตาลสะสมลงมาเหลือ ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ได้ผมให้เวลาระหว่างสี่เดือนถึงเจ็ดเดือน แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความเป็นมาหรือพยาธิสภาพของเบาหวานของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าคนเป็นเยอะ เป็นเรื้อรังมานานอาจจะใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือนแต่บางคนมีเหมือนกันนะถึงเก้าเดือน แต่ไม่ถึงอ่ะส่วนใหญ่แล้วเจ็ดเดือนเต็มที่ แต่กลางๆสี่เดือน สี่เดือนนี่คือเบาหวานควบคุมได้แล้วน้ำตาลกลับมา เป็นปกติแล้ว นี่ไง คือการไม่ถูกหลอกไง เราไม่ถูกให้ฝรั่งมาหลอกเราไง เพราะว่าเราคุมตัวเอง มีความรู้มีที่ปรึกษาทางโภชนาการที่ดีให้กับท่าน มีผลิตภัณฑ์อาหารที่ดีให้กับท่าน แล้วก็ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ ไปเรื่อยๆปุ๊บเบาหวานก็จะลดลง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  สี่เดือนหรือเจ็ดเดือนท่านก็เป็นคนที่เป็นปกติ ทางนี้จากนี้ไปนะครับท่านก็จะรู้แล้วแหละว่าเส้นทางของการเดินของท่านเรื่องอาหารการกินต่อไปนี้ ตลอดชีวิต ควรจะกินอาหารประเภทไหนอย่างไรเพื่อจะไม่กลับมาเป็นเบาหวานอีกต่อไปตลอดชีวิต ก็เป็นความรู้ที่แน่นปึกของท่านแหละ ในสี่เดือนเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นั้นประสบการณ์ที่ผ่านมานี้ท่านก็จะรู้แล้วว่ากินยังไงน้ำตาลมา กินยังไงเบาหวานกลับมา กินยังไงไม่เป็นหวัดอีกเลย ก็กินอย่างไรให้ร่างกายคงสภาพความเป็นคนแข็งแรง สมบูรณ์มีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้นี่คือสิ่งที่ เป็นสิ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ เอาไปใช้ในการที่เอาไปปฏิบัตินะฮะในการที่จะรักษาเบาหวาน ดังนั้น ตอนเช้าก่อนกลับเข้ากรุงเทพก็ คุยอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าจะมีอะไรดีมาฝากบ้าง อย่าลืมนะครับตอนนี้ของสมนาคุณของเราจะยุติลงในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับสัปดาห์หน้าจะยุติแล้ว นะครับส่วนเรื่องของการมี เทศกาลปีใหม่ ทางศูนย์ซิเกนเราจะมีอะไรน่าสนใจมาฝากท่านก็ติดตามต่อไป นะครับติดตามต่อไปแต่ว่าสิ่งที่สมนาคุณ จากนี้ณขณะนี้เราจะยุติกันวันที่สามสิบพฤศจิกา ใครยังไม่ได้กระบอกใครยังไม่ได้เสื้อยืดใครยังไม่ได้ voucher ของ เซ็นทรัลก็ รีบสั่งสินค้ามาตามกติกาที่เราวางไว้ให้นะครับ หวังว่าทุกๆท่านคงจะ สนุกกับเทศกาลปีใหม่แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของของเทศกาลของการท่องเที่ยว วันนี้ผมถึงมาเที่ยวไง มาเที่ยวนำท่านมาเที่ยวแล้วท่านก็จะมาเที่ยวต่อกันแล้วกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้ามีอะไรดีๆ มาฝากท่านต่อไปวันนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนอ้อก่อนลาเดี๋ยวก่อนถึงยังไม่ทักทายท่านผู้ชมเลย อ่า อ๋อคุณพนิชาทัวร์สบายดีค่ะสวัสดีครับ คุณพนิชาช่วยเตรียมตัวเรื่องของโปรแกรมการเที่ยวปักเซด้วยนะครับเดือนมกรานี่ยังไงก็ส่งไลน์มานะครับว่าแผนการท่องเที่ยวควรจะยังไงบ้าง ยังไม่ต้อง fix วันนะแต่เอาว่า นอนปักเซสองคืนอ่ะ แล้วเราก็มีสถานที่มีเวลาในการคุยกันเรื่องของสุขภาพผมก็อาจจะมี ลูกทัวร์ไปจากทางกรุงเทพ จำนวนหนึ่ง แล้วก็ลูกทัวร์ของคุณพนิชาเองจากที่ อุบลอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ ที่สปป.ลาวอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็มาผนวกรวมกัน คุณพนิชาช่วยจัดเรื่องของตารางด้วยนะว่าวันไหนวันที่หนึ่ง สอง สาม ควรจะไปไหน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 บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังไงช่วยทำโปรแกรมมาได้เลยนะผมก็จะได้เตรียม ประชาสัมพันธ์ให้ได้เลยนะครับ ต่อมาคือคือสวัสดีครับคุณวัชรพรนะฮะ คุณวัชรพรบอกว่าดีค่ะข้อเสนอใหม่ของอาจารย์ผู้ป่วยเบาหวานมีกำลังใจค่ะโอเคครับดีครับ คุณโยคุณโยธาอ่าฮะ เดินทางปลอดภัยนะครับครับขอบคุณครับวันนี้ผมเที่ยวด้วยความสนุกสนานเดี๋ยวเที่ยวเผื่อ ผมจะไป ลองหาทุเรียนกินหน่อยดูซิว่าในสวนมีทุเรียนเหลือกินไหม ขับจากจันทร์ไปไปตราดเนี่ยสองทางผมผมว่าน่าจะมีนะไม่มากก็น้อย ลองทานดูเราลองซื้อมาทานดูนะครับ แล้วก็คุณโยธาเดี๋ยวผมจะเริ่มอัดรายการนะครับเดี๋ยวผมกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ก่อนนะผมก็จะเริ่มอัดรายการสะสมไว้เป็นตอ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 น แล้วก็ทำเป็น เอ็ม พี สาม ส่งให้คุณ โยธาไปออกอากาศได้เลยนะครับเรากำลังจะทำรายการวิทยุนะทาง คลื่น เอฟ เอ็ม เริ่มจากที่จุดแรกก็คือที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็อาจจะ กระจายเครือข่ายออกไปในจังหวัดใกล้เคียง เดี๋ยวจะให้คุณโยธาเนี่ย เป็นผู้ที่ประสานงานขยาย คลื่นวิทยุของเราต่อไปก็คือซีเกรนเราจะมีรายการวิทยุของเราเองในภาคอีสานนะครับ ใครอยู่ทางภาคอีสาน ชมคลิปนี้อยู่ก็ ตอบมาด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับพบแบบพรุ่งนี้ สิบโมงเช้า สิบโมงครึ่งนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ